งึกงัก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 เนาะ
นางยุ่งบุโพงน้ำหยาบเลย
อ๋อ จะเอ
กินกิน
จะนี่เจนี่เจนี่
ต้องโพง
งองแงงงองแงงงองแงง
ยำได้นี่เพื่อนกินได้นะ
อืม
เหนียวสิ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่ะวันนี้กินข้าวกัน
โอ้โต
ตำหุ่งเจ้า
เปิดภาพมาบัดนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ของโพมปิวเขาพี่ว่าคืน
อ่าอยู่เฮือน
เออ
เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ลม
ลมแห้งเลยคืน
จูด
ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้เนาะ
จุดจุดสัญญา
พอดีทาง อ่า เจ๊ทองตำส้มมาสู่กินมื้อนี้ อันนี้ก็ได้หนังมาแต่ทาแขก นี่แหละของฝาก กับขนมพี่น้องเนาะ
คำมันเป็นวิธีสิยำได้อยู่ตัวนี้มันสิยำบ่ได้
ได้ บ่ได้นี่
เหนียว
มันทอด
มันยังสิโพงอยู่บ่
โพงโพงแบบนั้นได้นี่ อันนี้เธอขึ้นมาบ่
บ่แล้ว
อืม หยำเบิ้งบ่เชื่อบ่ได้กินบ่ได้อี ไอ้ก็เป็นก้อนแท้บ่ได้บ่
คนป่วยพี่น้องเนาะเสาเงิน
อ๋อพอ
กินข้าวกับหยัง
ต้มกบ
เอาเอาพี่น้องเนาะ
ฟังว่าได้บ่
มากินข้าวกินน้ำนำกันบาดนี้ เอ่อ ไม่ตัวเดียวจักสิดังหรือบ่โลโล อันนี้ก็ เอสโมลี่เลย
ใส่ไว้เนาะ
อืม อ่าโธ่อืม
ใส่งานเรา
โอ้จักตากแดดตากฝน ใส่ ใส่ถุงแล้วโยนขึ้นเรือลงเรือหนักตุต่ำตะ
ถ้าว่า ถ้าว่ามันตกลงให้น้ำเหือ
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน อืม
หลุดน้ำพอแล้วแล้ว
เราจะไม่คนกินบ่
ปลาสลิดมันจะไทย
พ่อนางอ่อน
อืม
อ่อนโอ้ยาว
เอาดีซื้อมาพระ
ปลามอลี
ตำบักหุ่ง ทอดปลา
ทอดพริกโค้งอีก
อืม
มังหุงมา
ทอดยัง
มังหุงมาแต่ไทยเอาแม่นบ่
มามาหงปะไม่วัน
อืมไม่บ้านบ่
มันอยู่แล้ว
ไม่เบิดอยู่
อืมกะปินะก็ลืมมาให้ชาบุญ
อืม
กะปิไหมวะ
เราโทรมาให้ไปเอาเครื่องอยู่ เอฟ ซี ฝากของมาให้
แซ่บกินใช่
มีมกบ่
อืม
ไทยอยู่ตัวว่าว่าแซ่บ
อืม
ไทยก็ตัวว่าบ่แซ่บอยู่
เมื่อไหร่ไปวันนี้บ่
อืม
ไปเอาวันนี้บ่
เหรอต้องมือเหรอ มันมีเวลาเหรอ อืม
เชื่อ
มาละเสือหน่อย
อืม
มาบูมบิว
บูบูอีบิว
ปลาดุกบ่
อืม
ปลาดุกหยัง
บ่ลูกแฮะ
ปลาดุกนานี่
อืม
อืม
อืม อ๋อไม่แห้งเอามาทราบอ่ะ
พี่ก็สั่งแล้ว
หืม
ป่าชาวมาพุ่นนี่นี่ มันไป
สั่งมาใช่
มันปากเซ่พุ่นนะ
หืม
สั่งมันปากเซ่
อืม
ไม่
ของไผของเมียบ่น้อยบ่
เมียของมีบ่น้อยนะ มีบ่น้อยบ่น้อยบ้านหยังปากเซ่บ่คือ
อืม อืม
จะไปชัก
หน่อยหน่อย
แม่
อืม
เราอัดใส่กล่องมาอย่างดีไอ้
ไม่ไม่หัวยองนี่
อืม
บัวแล้วบ่หยังนะ
หยองผมเราดัดเอา
บ่เห็นแต่คือเห็นแต่
เห็นแล้วให้เห็น
หน่อย หน่อยมาหาข่อยกี่เหรอ
อืม
อืม
ออกไป
เมเมน้ำขิงเนี่ย
อืม
มันไม่ไม่ไม่
มันบ่
ไม่เมีย
มันมีแล้วบ่
ไปย่างอ่ะ
พี่นางบ่อันผัวเราชื่อได้ค่ะมันบ่บ่น้อย
เพราะว่า ซื้อ
ปิ้นไปพู
อ้าว อืม
พูพูเสือเอาไป หามาขามสุกมามากินกับเอา
เราก็เราก็บอกอันทักมาจวดเนาะ บอกเมียเราเมียเราก็จะ
เพราะว่า อืมว่าแต่ป้าเอาผิงเอามา
อืม
เรา
เนาะ
ไปกับผมเห็นมาเนี่ยเนาะ
ขับรถจักรไว้แล้ว
ฮะ
ไปกับผมเห็นมาเนี่ย
ป้าผิงแค่แถบนี้เอามา
น้องไปเบิ่งห้องคลิปยัง
เราแต่ช่วงป้าพิงเนี่ย
อื
ตัวเห็นมาเนี่ย
ม
อันนี้ก็กระดูกหมูก็แต่วันเกิดเจนนี่
อืม
หมักไว้
อืมอืม
บริทอดมา ปลาฉันว่าหรอก
เนี่ยค่ะ
ปลามาทั่ว
ตำมะทั่วให้ครบ
ตำตัวไปกับกบ
อืม ฟังเห็นเนาะ
ปลานี่กินได้แล้วป่ะปลาเขาเลี้ยงแล้วบ้างนี่บ่
หืม
เอาเอาเงิน
กินได้อะ
ปลานี่
ใครที่จะ
อืม
มันเนี่ย เราบอกกิน
ปลาทะเลนะ
ทะเลบ่
อืม
เพิ่นเบิ่งในบ่คือว่าเพิ่นเลี้ยง
จะว่าปลาดุกบ่ถ้าปลาดุกเราก็กินได้
ปลาสลิด
อืม ของของเราดู
ปลาในนี้มา
ตัวปลาเนี่ย เขาตำแห้งเลยบ่ง อ้าวเราหมักไม่ใช่ยัง แบบว่าเปียกปิ้งแล้วตำแห้งแล้วตำเจียว
ลองเบิ่ง
อืม
มันบ่ได้อืม
เพราะประกอบมันนี่
อืม
เว้ยซับกันเนาะ ซับมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยนะ พยายามทอดเสีย
แล้วมันห่อนๆแล้วชิมลงเนาะ
เชื่อ ไม่เชื่อ
กินหอยคอยย่างกินนางเขาเบิดเหลือ
มันเค็มแมงเนี่ยหนังป้า ที่กินเส้นนึง
เข้มใส่
กินจนไม่ได้
เข้มหรือบ่จุ
มันคมแล้ว
อืม
ใคร
หนัง
อ่าเข้ม
หนังควายแม่เห็ดหนังเค็มแมงดวงเอามาให้นะ
เข้ม เมื่อบุญบุญรอบแรกบ่
เบิ้งว่ากินมาก่อนที่นึงว่ากินก็
ตู้เย็นเราคนคนมักหนังบ่หรือว่าเราเห็นมันเข้มเราถอยแล้วเราก็
มันคือเข้มมา
โทรมาบอกสิ
อืม
ไหนได้ดองกินเด้อเหรอ
ไว
ทางกูว่าให้
อืม ยิ่งปลาแห้งนึง
เราบ่ไล่ว่าเพิ่นน่ะ <laughs> ชาติปากอ่อนแหละ
อืมอืมอืม
ปากแก่ฉันน่ะเที่ยไปหาหมอจ้ะ
<laughs> เพิ่นก็เค็มแท้ ชาติปากอ่อนแหละ
ความน้ำเห็ดแห้งยังเพิ่มความเค็มไปอีก
<laughs> คนนี้เรากินตัวนี้ เพิ่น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 ไม่ได้กิน
อืม
กินแห้งแล้วบ่
บ่อันนี้นะ
อืมชิ้นแห่งของเรา
เพิ่นป่านะ
บ่กินแห้งแล้วนะ
เรากินตัวนี้พอดีอยู่ตัวแม่บิวซื้อมาเนี่ย
อืม
อืม
หมูแห้งของเรา
อืม
กินแห้งเข้ม
อืม แต่เขาได้ได้มาเข้มมันไหน
<laughs>
กรอบกรอบเพราะ
ปลา
อืม
ปลาดุกบ่หรือปลาสลิด
อืมเอาดินะ
อันก็ อืม
ไปประกอบไปหือ
ไปอยู่เขาว่ากรอบอยู่มั้ย
พอสุกแล้วพอ อืม
น้ำนี้ยังมีมะขามเนาะ
มันจะ
มึงเอาปานว่า
ตลาดลง
สิพุ่นปานสิบ่มีมะขามมีตลอด
มีอยู่นะโลกแหลกมันไปปลูกไปแบ้
มะขามมะม่วงเดี๋ยวนี้
บ่งมา
อืม
มีถุงยำ
อืม
หน่อไม้ไปกินหน่อไม้มันจะมี
เก็บถุงไว้ดิ
ยำแดงอืม
มันสดก็มีอยู่
ไปส่ง เดี๋ยวนี้จักยามใดหน่อไม้ ตลอดใหม่ๆนะ
ทั้งสดทั้งแห้งกัน
อืม
เนี่ยปลูกเอาขึ้นฮะ
อืม
ปลูกหดเอา
ฮะมันเอาก็
เนี่ยนะว่าไอ้แม่เอา
เอ๊ะไปปลูกใส่บ้านนี่
อืม
ไม้ใหญ่นี่
อยู่หน้าบ่
ทิ้งไว้ทำบ่วะ
อืม
มันไม้ใหญ่เนี่ย แต่มันมาแต่คุณนะ
ต้องหาหม่องปลูกหม่อง
เนาะติดได้บ้านนี่
ห้องที่เฮาสิบ่ก่อนนั่นน่ะ
ตีเป็นฉาก่อน เนาะ
ก็มังมีอันนั้นเนาะแม่นั่นนะฮะมีแดง
อืม
เพราะว่า ไง
เออว่ะ สองต้นนะที่ว่ามันตายแล้วแบบ ตรงแนงของแล้วว่ะเลย
ของบุญเอาไปปลูกกระโปรงแล้ว
ต้องเอาบ่ คือเห็นแต่ปลูกว่ามุง
ไงอ่ะ
เอาให้ไม่หาปลูกอยู่ตรงเช้า
ตั้งหก
มันสิดูแลเนี่ย
อยู่หน้า
มันสูงเนาะ
อืม
เจ้าจะไปปลูกใช่ไหม
บ่ปลูกใกล้เพื่อน
ปลูกเพื่อนมาได้
อืม ปลูกริมตรงหน้า
ที่บกเงานะสองเงา
ตื่นมา ตื่นมาให้
ปลูกงานนั่น
ตื่นไปให้
กินป่า
ตื่นไปให้
ทีมโนนเนาะ
อืม
ตื่นไปให้
คำปุ
ทีมทางโศกนะ มันไม่โป๊ะปลูกเนี่ยมันสูงหมด
ขังก็ไม่บ้านดิ
อืม
อยากเฮ้ย
กว่าอีกเลยไทยเขาไทยมา
ทำไม
อืม
ทำมันนะ
อืม เขาก็ว่า
แพ้เราไม่ลงบนแย่มาก
อืม
จะไปบ้านบางเทียงยังบัดขึ้น
อืม
มันใหญ่มาเพิ่นจะไปเทือนดูพุ่นกี้
ปลูกแต่ก็แถวของไผ่ก็นะแต่นะ
ซับกับผ้ากันแล้ว
อืม
มัน
เฮ็
งามอยู่นะ
ในเงินได้แล้วมีป่า
ดเขาเฮือน
อืม
ในเงินได้อยู่มีป่า
อืม ปลูกแต่แถว จริงๆเขาก่อน
คือสิแข็งเนาะ เอาเพิ่นเอานอนนะ
อืม
ทำไมอะ
แกง เรื่องกินอยู่
มันติดขาก่อน ตะกี้ว่ามันตายแล้วปลงใบแล้ว
หนอมันงามเขาเอาเบิดนะเต้
คือมันตายแล้ว เดี๋ยวเอาตั้งหดน้ำเลย เห็นแจะออกมา
หน้านี่ละ ฝนตกใช่
อืม
มาตายมันมันมาแล้วเฮากินเฮาขูดมันมันยังเขียวอยู่เด้ข้างในมันน่ะอันมัน
มันคล้ายมันชั่วนะ
เออ
อันขาวๆเนี่ย
คายมันเลย
ห่างมันยังไม่ตายวะมันก็ติดเกลือมันนะ
อืม
เหมือนเกลือมันตายมันขาวแล้ว
อืมแล้วมันคือจะตายมันเป็นกันคายมัน
ตายตัวตายแล้วมันว่า เนี่ยเห็นแตกใบออกมา
ครับ
ปลูกแถวของแต่ต้องงามครับ
ดมเบิด
ครับเป็นอย่างนี้
ใช่กูแต่เลย
ของแต่นาเงินเลย
มันใช่กูแต่
ขังนั่นเลยเนาะ
อืมทางนี้
ทางนี้
เป็นหมากไม่เป็นไง เอาหึงห้าสองสอบสามสอบ
ที่เอาผ้ามามาให้กินเด้
ทำมากินทำบ่
ทางโคกทางมันน้อยพวก
อืม
บ่
อืม
เว้ยถึงถึงตะเนื่องนะ
ทางโชค
เออบนชวนนี่
เออ
บนใกล้เคียงเก่าอันใด
อืม
เป็นแดงนั่นขับอยู่
นิดหน่อยขึ้นไปอะไร
อะไรยัง
เขาไปดึกเอาหมา
หมักแร่นะ
เดินต่อดึก
โอ้ถ้าเร่งไปมันเนาะ
บ่ไหวแล้วว่ะ
ไม่มันไปปลูก
ถูกนะ
ปลูกในมะขาม
ยังไม่ได้ชุด
อ้าว
มึงเขารถขายบ่
เห็นยังเขาไม่ได้
บ้านกระสวน
จำด้วยบ้านห้องปลอดภัย
เก้าพัน
อืม
เป็น
หนูพุ่นชิมหาเพื่อนเขา
อืม ไม่ใช่
<laughs> มันก็ป้า
ไก่เมืองไก่นะ
ไก่มันในเมืองบ่
อืมมันขี่เรือไปเนาะ
อืม
สมควรแล้วเหรอ
จำพ่อให้เนาะ
ลำบากลำบนเนาะเขาซื้อเนาะ
นะ เขาแจ้งนั่นคือ
มันเป็นเพื่อนซ้ำที่มันจักบ่เนี่ย
หืม
จำห้องเพื่อนจักเหือน่ะใหญ่แท้
ทำแล้วอ่ะ
เบิ่งนั่งหลังมันสิบคนนั่งพระเข่าม้วนขึ้นอยู่อ๋อต้องตัว
ก็เฮือนไงเนี่ย
เขาสิซ้ำห้องเพื่อนเขา
ลองเรือสำราญดิ
อืมเอา
กิน
สามชั่วโมง
อ้าวมัน
บ่แม่นอะไรเนาะ
อ๋อต้องเพื่อนทั้งใหญ่แท้
แต่เพื่อนว่านั่งเรือไปน้ำ
เป็นมือหนึ่งดิ
อืม
อืม
เขานั่งรถกับปากเช
อืม
บัดบัดถามชั่วโมงนะฮอดหมู่บ้านเลขใด
อืม
บัดจังหมู่บ้านแยกไปหมู่บ้านอยู่อำเภอจกนั่นชั่วโมงป่าสี่ชั่วโมง
น้ำยังน่ะ
แม่น้ำเขื่อนนะ
อืม
คือสีคือสีเขียวๆเนาะ
ให้แม่น้ำเทินสองบ่
แม่น้ำช้อนสอง ทำ ทำไปสิ
ไปบ้านใด ชื่อ ชื่อบ้านกะ บ่ส่งสิคุณนะ <laughs> ไกลบ่ ถามน้ำถามในไป
มัน คือเราอยู่ลุ่มเฮ้ย แต่ว่า
อะไรนั่น
เราขี่รถวนขึ้นมันเป็นภู
อืม
ภูแล้วมันเป็นภูเพียง ขึ้นไปเทิงน้ำเพียงเป็นอ่างน้ำ
เรา
ตาไปหมดลาน ตา
บ่ได้ตื่น
ป้ากระตื่นเต้นแอะ
ไปมันเพื่ออย่างเดียวเลย
ตีหัวพ่อไปน้ำ
มีช้างป่าวะ
เห็นบ่
เห็นนั่นแหละ
บ่ได้บ่
หืม
บ่ได้บ่
อืมมันอยู่เทิงอืม
มันอยู่เทิงเนาะ
อืมมันลงมากินน้ำไหมสิแซวอยู่
อืม
สัตว์ป่าให้อุดมสมบูรณ์นะอืม เป็นเป็นอุทยานแห่งชาติเลย
เพิ่น
เป็นอนุรักษ์ไว้
เป็ดเสือเจ้าว่ามี
แต่คำว่าอยู่คืออยู่คืออยู่ไทยคือเขาใหญ่นะ
มีอยู่แล้วล่ะ อืม
ได้มาเป็ดเสือมีบ่จ๊ะ
จันมีอยู่ มีเบิดนะ
เนาะ
หมูปอกหมูป่า เฮ็ดชมมันนั่นปะ
สาวเจ้าละว่าสาวในวันชวนมันอยากไปเบิ่งหยังนะพ่อตุไปเบิ่งสร้างคนดอยสาวนี่
เออ
นางบิวเว้าเช้านี่ได้อยากไปเบิ่งหยังนะ
เออ
ตอนแรกมันบอกไอ้สั่งว่าอยากไปเบิ่งนะ
จนพอเตียงตัวมันจะไปว่าเตียงมันจะไปตัว
ไปอยากเบิ่งนะ
จะทำละ
โตสั่งเราเพิ่นเว้าเช้านี่
ลืมจ้ะมันก็อยู่
อืมคิดว่าออก
อืม
ไล่ออกมาชูเพื่อน
จักบ่ได้ เอาวนเด้อ ใส่กี่ถี่วะ
โอ้ชาวนี่ยากเลย แต่เก่าไปยากไปสิ
นักใด แต่ละมื้อมันก็ต้อง ว่าสิเป็นว่าสิเจอแบบใด
ยากแห้งที่ชอบ
เรียนมาจากอาจารย์กวบคือมาหม่ำหม่ำจังมกตะกี้อะ
เฮ้ย บ่ <coughs> อีวิวมันยังน้อย ปักเจ็ดยังแจ๊กแล้ว
ป้าเชื่อ
แต่ละมื้อเขาต้องแบบว่าสิเจอแบบใด
ไปเลยบ่
ไปได้จ้ะ
อืม
แก้เปยป้าเชื่อแล้วตื่น อาบน้ำให้แล้วเลยโยนได้แล้วอาบน้ำนะแล้วข้างใน
เขาอยากไปเขาอยากไปติ
เออ อาบน้ำให้แล้วข้างในเลย นุ่งสมบัติ
เห็นพ่อแล้ว
ถือกางเกงในแลนเหาะนะ
มาที่ผมไม่เห็นไง
ใช่อ่ะ
เพิ่ม
เพิ่มบ่
ลบหน้าเลยลบหลังอยู่มันปบนะ
เอาไปเติมแก๊ส
แม่ไปนั่งส่งมือเลยเนี่ย
ให้ไปหาไปได้มาแรงกะ
วานนี่ลงมา แม่บ่ไปหับเฮาเลย
อืม จืดแท้เนาะก็จืดอะ
หาตอนไปแล้วมันบ่ได้เว้านะตุ
อืม
มันมาพี่คือคือ
อืม ลงมาเลยซื้อนมแล้วนี่
คือผู้นั้นนะที่อันเฮาไปอันฮับเพิ่นที่ว่าประตูบ่ได้ไปนะเฮาไปกับป้าพิงนะ
อืม
มาก็หายประตู เจ้าคือบ่ไปรับเฮา
คือแล้ว
แต่ว่าตอนขึ้นรถนี่บ่เว้ามาเพื่อน
อืม
ว่านี่
เราเลยคืออยากให้ยายให้น้ำตาเกิดมาเลยคือไปฮับเอา
อืม ว่านี่เว้าเพิ่นมื้อนี้มีตู้บ่ได้มารับเอาก่อนบ่วะบ่ อย่าว่าว่ะ
เด็กดื้อนี่กลายเป็นได้สูง
ไม่ได้เศร้าเนาะ
เพิ่นยังดูเลย
เด้งดื้ออีวิว บักอยู่อันเก็บเงินอยู่ตลาดดำดื้อเลยวิวอ่ะ
อ้าวเก็บยังไง
ดำดื้อไอ้ดำดื้อ แถมเคยสุดกินเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ไปคุกคุกคุก
คนแรกเขาหาว่าสั่ง
ยิ้มเลยฮะบ่แลนกายเลย
มันลาย
เงินมาแบบกับว้าว แต่จริงก็ยามนี่คุ้มห้อง
มันเธอมันเธอจนว่าแทนว่ะจนว่าแทนลงมาจากเลยว้าวแล้วเราจะว่าแทนนะ
เกี่ยวเข่านี่ใช่ไหม เกี่ยวขา
ตอนนี้เขายังบ่เมื่อย
อืม
เขายังบ่เกี่ยว
นี่เจียวเนี่ยมันบริขายเนาะเต็มปเราคือเก่าเจียวได้
มันนี่ก็รู้สึกว่าเงียบได้เนาะเงินกูมีคนขอ
ว่านี่ก็ได้เงินหาแสนหนึ่งบนมือ
มันนอกมันนานี่แหล้ว
ชิ้นเวียกได้เนาะ
อืม
จอยอ่ะ
เพราะมันมีหลายไส้
อืม
ตัวชีสลายอ่ะ ใช่อันที่ไม่ไม่ไข่อ่ะ
อืม
เอามาคามมาให้ไหมล่ะ
เงินมันจะหาเงินค่ะไปตก
ข้าวต้ม อยู่ท้องอยู่ใส่แล้วเนาะ
กินตัวกินไปแล้ว
เฮ้
นางเลย
บ้าอืม
อืม
มา แข็งดีอยู่
แถวตัว ตัวยำเขาไว้อ่ะ เป็นของแข็งไว้อ่ะถูก
เขียวคือเต็มปากเลยสิ
หากระหูความลับอ่ะ
บ่แขวมันแตกเพื่องอะไรก็จะเจ็บมันน่ะ
ประตูแล้ว
แตกแถวโคกมันแตกเพื่อง
เพราะยำบ่ได้ยำบ่ได้ มาเขียวเราคือเต็มปากอยู่เพิ่นมา
คนของปลอมแม่นของแท้วะ
แล้วมีตัวของปลอมมันของแท้ยังอ่ะ
อันบ่แม่นตัวย้ำตัวนอกเลย
ยังของปลอม
ไม่ได้บิวได้จากลำดับ เราออกล่างประตูประตูล่างอยู่แขวจ้ะน่ะ
อยู่จักเดียวอยู่ล่างให้พุ่นแหล้ว
เฮ้ยลูกค้าหน่อยมาเลย จะอยู่ไผนี่บ่
ตามก็
อืม
จะเป็นลูกไผหำ เป็นลูกไผอยู่ แต่แก้วใช่ บ่แล้วอ่ะแก้วใช่ ฮะ ชื่อมอน
ลานพะเฒ่าอันนี่ได้ให้พะเฒ่า เออ
เออหลานจะจำพรจักอยู่หลานจะจำพร
เออ ว่าว่าแก้วนั่นดูอีตาคำน้อยใต้หู
อืม
อืม
อ๋อชื่อแก้วเราอ่ะ
มันชื่อคือผู้ใจได้บางมาบ่ได้เอาของนั่นน่ะ
ลองบ่
อืม
อืม
ตื่นเด้อ
อะไรเสียบัตรก็เอาคือบัตรไปซื้อเดี๋ยวนี้เป็นคนแท้ตัวเนาะ
ตื่น เป็นกาแฟกาแฟชื่ออะเรือ
อ่า
ใช่หลานจะจำพรได้แล้วอ่ะ
อ่า
ไป อิ่ม พี่น้องเลยบาทนี่ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเลยบาทนี้ อิ่มแล้ว
กินแล้ว บนเก็บตกหาไม่กิน
ทั้งกินทั้งเก็บเด้
อืมเก็บ
เอ้อเนาะ
เดี๋ยวมากินอยู่นอนน้ำ
บ่นอนเลยบ่มักนอน
เหรอ
มักนอนผู้เดียว
อืม
ดีแล้วว่ากินได้ก็อร่อยอันนี้บ่มักนอนดอก
นอนผู้เดียวก็ยากจังผู้ทุกกระท่อมดูหลังชวน
มันยากจังขนาด
อืม
เอาให้ตางมาอ้อมเอา
นี่ก็ตอบหน่อย
อืม
ดิ อันนี้
อืม เอา
นอนผู้เดียวให้แน่
โอเคพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็อิ่มเรียบร้อยแล้วก็สิขอตัวจบคลิป อ่ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิเดินทางก่อน บัดนี้เนาะ อาจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังเปิดคลิปมันก็กินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ